แต่เขาจะวนมาออกไทยอีก
แล้ว เอฟ ซี สกลเขาถูกเยอะไหมแม่
ก็เห็นเขาคุยกันว่าผมได้หกพันหกพันทุนหรือยังไงก็ไม่ถามรายละเอียดกันเนาะผมดีใจ ไม่ใช่ว่าเขาเขาหมดเป็นล้านนะเขาหมดเป็นสี่ห้าล้านนะ
อ๋อ
ผมสบายใจขึ้นมาหน่อย
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
แม่พันธุ์
ค่
ค่ะแอดมินนิ
นะครับผม
ะ
วแอดมินน้อง
ครับวันนี้ก็มาตามแนวทางของแม่พันธุ์เมื่อกี้คุณแม่ก็เล่าข่าวดีให้ฟังว่าควายออกลูกใช่ไหมแม่
ควายออกลูกวันเพ็ญพอดี
อืมวันเพ็ญเดือนสิบสองวันลอยกระทงพอดี
วันลอยกระทง ใช่
อะไรนะสิบห้าค่ำเดือนสิบหกบ่แม่ใช่ไหม
เดือนสิบเอ็ด
เดือนสิบสอง
เออเดือน เดือนเดือนสิบเอ็ด
สิบห้าค่ำเดือนสิบสอง
เออใช่ไหม พูดผิด
เช้าตรู่เลยตอนประมาณตีสอง
เออ ออกกี่ตัวพอเออออกกี่ตัวแม่
เขาออก
ตัวเดียวตัว
ออกออก
ตัว
ค่อยออกลูก
ตัวเดียว
เดียว
อ๋อ
ถ้าออกแปดก็จะตีเป็นเลขอยู่หรอก
อืม ครับ
แต่ก็ไม่แน่นะ จะมาตามวันที่เขาออกหรือเปล่า
เออเคยนะแม่ที่บ้านเลี้ยงหมูเลขออกตามซื้อตามวันที่ถูกเลย
ก็ วันที่ที่ออก
เออ ครับ
แม่ก็สงสัยว่ามันออกตอน ตอนหกโมงนั่นแหละ
ครับ
ลุกไปก็เห็นเขาออก
อืมครับ
สะดือกำลังหลุดออกจากตัวแม่ ก็เลยเห็น
อืม
ร้องเรียกไอ้ทางนี้ก็เตรียมจิตจะไปบวงสรวงอยู่บ้านน้อย
ครับ
เขาบวงสรวงสระใหญ่เขาจะลอยกระทงเนาะ
ครับ
แม่เลยไม่ได้ไปด้วย อยู่เฝ้าเอา
อืม
ทีนี้เมื่อคืนก็ฝัน
ฝันว่าไงแม่
ฝันอยู่ ฝันว่า มีองค์ในตำหนักแหละเป็นปู่นาค ท่านถือไม้มาหนึ่งอัน ท่านมาท่านก็ทำท่ามุงคึงมังขังและหน้าตา บอก บอกเท่าไหร่ก็ไม่จำบอกเท่าไหร่ก็ไม่จำบอกว่าตีเลขไม่เป็น ก็เลย เขามาตีแม่เนาะตีก็ตีไม่แรงหรอกไม้หนึ่งอันเนาะ
ครับ
ตี แม่ก็จะตีว่าเป็นสี่หนึ่งหกน่ะ
อืมปู่มาตีแม่บอกเอาไม้มาตีแม่
ปูมาตีเอาไม้มาตีไม้ไผ่
บอกว่าแม่ตีเลขไม่เป็น
ตีเลขไม่เป็นโง่จริงๆนะ
เออ
ก็เลยจะตีเอาตัวนี้แหละสี่หนึ่งหก
อ๋อสี่หนึ่งหก
ใช่
อืมแล้วหน้าตาเป็นไงแม่ปู่ปู่หน้าตาเป็นไง
ปู่นาคท่านหล่อนะท่านร่างกายกำยำบึกบึน
ปู่ปู่อะไรนะแม่ เออ
องค์ในตำหนักนี่แหละ
อ๋อ ทำไมท่านถึงบอกว่าเราตีเลขไม่เป็นล่ะแม่
ตีเพี้ยนไปสองสามงวดแล้ว
อืม
ท่านมากับตานานั่นแหละ
เออ
แล้วมากับพ่อในบ้านนี้ด้วย
มากับพ่อกับตาอยู่นา
กับพ่อของจานน้อยนะ
เออมากับพ่อของอาจารย์น้อยด้วย
แล้วก็โมโหมาชี้หน้าว่าเฮ้ยโง่ก็โง่ตีเลขก็ไม่เป็นเพราะว่างี้
เออ ครับ
ไอ้เราก็ ก็จะถ้าบอกว่าตีเป็นก็ต้องบอกเป็นตัวมาที่ก็เถียงท่านอย่างนั้นเนาะ
เออ
ท่านก็หันหลังกลับไปเลย
ทำไมไม่บอกเป็นตัวอย่างงี้ใช่ไหมแม่ในฝัน
ทำไมไม่บอกเป็นตัว
เออ
เถียงเขาเนาะ ก็พูดเหมือนเราพูดธรรมดาแล้วก็เขาว่าเราดื้อตีตีต้องตีมันเขาบอกว่าแบกไม้ทำหน้าทำตาเหมือนก็พ่อจะตีลูกตอนโกรธนะนะ
อืม
ก็ตีไม่ตีแรงหรอกเขามาตีบ่าค่อยๆมันจะทำให้เราตีเป็นความหมายตัวไหนก็เลยว่าอย่างนี้
อืม
ตีก็สี่ ทีนี้ผู้ชายอ่ะ ถ้าจะตีสองหกสามหก สี่หกก็ออกลาวไปแล้ว
เออ
ของที่ลุงนายทำน้ำมนต์
ครับ
ก็เลยเอาตัวนี้แหละ ตัวเอกหางหนึ่งก็คือเจ็ดแปด
อ๋อ
เจ็ดแปดกับสี่หนึ่งหก
เจ็ดแปดกับสี่หนึ่งหก
ใช่
อันนี้ลัทธิคุณแม่คุณแม่ตี
ตีเอาอย่างนั้น
อ๋อครับครับผม อืมอันนี้ตามลัทธิคุณแม่คุณแม่ก็คือตีเป็นสี่หนึ่งหกเนาะแม่เนาะ
ใช่
ครับแล้วคุณแม่ว่า เอฟ ซี เขาถูกต่างประเทศเยอะเลยใช่ไหมแม่ ถูกเยอะไหมแม่
ตอนที่แม่ออกห้าสองเจ็ดนะเขาได้สามตัวแล้วนะตูด
เออ
ไปลาวแล้วไม่ออกไทย
อ๋อ
นี่บ้านข้างๆเขาก็ได้ ทั้งวันสองสามวัน
อืม
ออกลาวหมดทุกตัวเลย แม่ก็เลยว่าโอ้ไม่ออกไทยหรอกไม่ไม่ได้มาทำคลิปก็เลยไม่ได้โทรบอกว่าออกลาวไปแล้วเนาะ
ครับ
ก็
แล้ว
คิดว่าแต่เขาจะวนมาออกไทยอีก
แล้ว เอฟ ซี สกลเขาถูกเยอะไหมแม่
ก็เห็นเขาคุยกันว่าผมได้หกพันหกพันทุนหรือยังไงก็ไม่ถามรายละเอียดกันเนาะผมดีใจ ไม่ใช่ว่าเขาเขาหมดเป็นล้านนะเขาหมดเป็นสี่ห้าล้าน
อ๋อ
ผมสบายใจขึ้นมาหน่อย
บนล่างตัวละสามพันบ่แม่
บนล่างตัวละสามพันแน่ๆถึงจะว่าเออเบาใจไปหน่อยเนาะ
หมดหนี้ไปเลย
ไม่หมดหรอกนี่เขาเยอะเบานี่ไปหน่อยเขาว่างี้
เบาหนี้ อ๋อ
เดี๋ยวผมจะมาอีกนะแม่ผมจะมาอีก เขาพูดอย่างนั้นเมื่อวานนี้
อืม โอ้เยอะนะแม่เนาะ
ได้ เพราะว่าเขาเขาบอกว่าสองสามงวดเดี๋ยวผมสังเกตผมตามลาวมันก็มา
อื
เลขที่ออกคลิปชอบออกลาว
ม อืม
ทีนี้ ถ้าแม่ฝันวันสุดท้ายออกไทยออกไทยแต่ไม่ได้ออกคลิปก็เลยว่าอย่างนี้บอกเขาไปตรงๆเนาะ
ครับ
แต่ เมื่อคืนนี้ท่านมาตีเนี่ยตีออกไปอย่างนั้นแหละ สี่หนึ่งหก แล้วก็เจ็ดแปด
แล้ว ครับแล้วแม่ว่ามันจะออกไทยหรือออกต่างประเทศแม่
ไม่ออก ไม่ทราบสิ แม่ก็อยากให้ออกไทยรัฐบาลไทยเนาะ
เออ
ถ้ามีเพิ่มเติมยังไงก็รอโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
ที่ปล่อยไปก็ออกลาวไปหมดเลยไทยไม่ออก เอฟ ซี ถ้าคนไหนตามลาวก็คงจะได้กันอยู่
อืม
นี่โทรมาบอกคนก็ตามลาวก็ได้กันอยู่นะ
ครับ
ห้าสองเจ็ดเจ็ดสองห้าเขาว่างั้นยังไงเขาได้ตูด
บางคนก็เข้าไปซื้อถูกวัน วันที่มันออกตรง ๆ เนาะแม่เนาะ เพราะว่าต่างประเทศมันมีจันทร์
ใช่
พุธ ศุกร์ ใช่ไหมแม่
วันนั้นพอหลังมากี่วันนะลาวเขาออกนะวันนั้นแหละหลังจากนั้นมาน่ะลาวออกข้างบ้านข้างๆก็ได้โต๊ด
อื
สามตัวเลย
ม สามตัวโต๊ดเลยเขาถูกเยอะไหมล่ะแม่?
ใช่ เขาไม่ลงเยอะหรอกอย่างเยอะก็ห้าบาทสิบบาทเพราะว่า
อ๋อ ห้าบาท สิบบาท
เพราะว่าเขาไม่กล้าเล่นเยอะ
อืม ไทบ้านน่ะเนาะแม่เนาะ
เขาไม่มีไทยบ้านเขาไม่มีเงินนะ
อืม ส่วนใหญ่จะเป็น เอฟ ซี ต่างจังหวัดที่เขาเล่นเยอะ ๆ ตัวเป็น พัน สองพัน สามพัน งี้เนาะแม่เนาะ
ใช่ เหมือนเหมือนบางคนเขาก็ลงตัวละห้าพัน
เออ
ครั้งหนึ่งแต่ไม่รู้จะไปลาวหรือว่าไทยนะยังเห็นแต่เขาพิมพ์มาบอกว่าเขาได้
อื
ไม่ได้ถามรายละเอียดกัน
ม ไม่รู้หรอกว่าเขาถูกเท่าไร แต่ว่าเขาบอก ตัวเป็นพัน หลักพันเลย
อ่าเขาหลักพันทุกวันนี้เขาลงตัวหลักพันเพราะว่ามันเข้ามาสามสี่งวดแล้วลาวใช่ไหม
เออ ครับ
ออกติดไปออกลาวทั้งสามสี่งวดแล้วมั้ง
เออ อันนี้แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนเนาะแม่เนาะ
แล้วแต่บุญวาสนาเขา เขาจับจุดได้เขาก็ได้เงิน
ครับ
เหมือนบางคนเขาได้ก็ก็ส่งมาให้
ครับผม
แต่ไม่ได้ว่าเออไม่มีก็เอาไว้ใช้ไปแม่ก็พอใช้พออยู่
ครับ ครับ
ว่างี้
แม่ก็ให้ไว้เป็นแนวทาง ไม่ได้บังคับให้ใครซื้อเนาะแม่เนาะ
ไม่ได้บังคับให้ใครซื้อแล้วก็ไม่ได้บังคับให้ใครจะโอนเงินมาให้
ครับ
ทีนี้ก็แล้วแต่บุญแล้วแต่ศรัทธาของ เอฟ ซี แม่ก็ว่างี้
ครับผม อืมถูกด้วย
เพราะว่าเขาได้เยอะเขาก็อยากจะช่วยแม่เขาว่า
เออ ครับ ถ้าถูกก็แม่ให้ค่ากาฟงกาแฟ ค่าผลหมอกผลไม้อะไรก็สุดแล้วแต่ดุลพินิจเนาะ
ค่ะผลไม้เวลาไปไหว้ตาเวลาทำพิธีเขาบอกอย่างนี้เนาะ
ครับ
ว่าก็เออโมทนาบุญกับเขาไป
ครับ
ให้เขาโชคดีไปเรื่อยๆ
ครับ
เฮงๆปังๆกัน
ครับ แต่แม่ไปบนกับตาอยู่นาเนี่ย ถ้าเกิด ถูก สาม ตัวงวดนี้ไปเทปูนให้ตานะ ว่าจะเทให้ไม่ได้เทสักทีนะแม่
เททีนี้ ทีนี้ท่านมาที่โมโหมาที่มาตีน่ะแม่ก็เลยหลุดปากไปเนาะวันนั้นมันออกลาไปหมดแล้วเดตาคงจะไม่ได้เทอีกแล้วแหละ
อืม
เกี่ยวข้าวเสร็จนู่นแหละเลยว่างี้นี่เขาก็โมโหมาเรื่องนี้หรือเปล่า
อืม อืม มาทั้งตา
แม่ว่า
ทั้งพ่ออาจารย์น้อย แล้วก็
ทั้งพ่ออาจารย์น้อยทั้งองค์ในตำนาน
เออ
เมื่อคืนเขาไปบวงสรวงตรงนั้นเขาก็ได้จุดธูปได้หนึ่งหก
อืมโอ้
ตัวเดียว
ตรงตรงกันของคุณแม่เลยเนาะ
ใช่
เออ
ทีนี้ขันน้ำมนต์เขาได้แปดหนึ่งหกเขาบอกไปแล้วเนาะ
บอกไปแล้วแม่
ตัวเดียวกัน เจ้าภาพเขาบอกว่า พันหนึ่งไม่อยู่หรอกงวดนี้
น้อยไป
น้อยไป
เออ
ใครจะลง
ครับ อันนี้ก็
พันหนึ่งไม่อยู่
เออ
ปีที่แล้วน่ะ จุดธูปแล้วไม่ได้เรียกเขามาเขาก็โมโหให้แม่อยู่นะ เขาไม่เคยลงน้อยเนาะ
อืม อืม
แต่ลูกน้องเขาได้คนละสองร้อยคนละร้อยคนละสามร้อยแล้วแต่เงิน
ครับ ก็คือเจ้าภาพใหญ่ไม่ได้เลข ได้แต่ลูกน้องคนเล่นกันคนละร้อยสองร้อย
ไม่ได้เลย ก็ได้เท่านั้นแหละเขาไม่ได้ก็ก็โมโหให้แม่ก็บอกเอ้าก็เรียกมาดูแล้วไม่มาเนาะวันนั้นฝนปล่อยๆแล้วก็หนาวด้วย
อืม ครับ หรือว่า เอฟ ซี จะไปหยิบจับลอตเตอรี่ก็ได้เนาะแม่เนาะ เผื่อมันเป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง
ใช่
สามตัว เผื่อได้รางวัลใหญ่เนาะแม่เนาะ หกล้าน
จ้ะ
อย่างงี้ สี่หนึ่งหก งี้เนาะ แล้วก็แปดหนึ่งหก ใช่ไหม เลขอาจารย์น้อยเนาะแม่เนาะ
เลขอาจารย์น้อยเขาได้แปดหนึ่งหก
อืม เลขแม่ได้สี่หนึ่งหก
แม่ตีความฝันว่าสี่หนึ่งหก
ครับ
ทีนี้อีกตัวหนึ่งก็คือเจ็ดแปดของแม่สองหาง
อืม ครับ แต่ว่างวดก่อนมันออกแปดเจ็ดไปแล้วใช่ไหมแม่
ใช่
มัน ส่วนตัวแม่คิดว่าอาจจะกลับมาออกตัวเดิม
มันก็
เป็นไปได้
เป็นไปได้เนาะ เหมือนมันออกซ้ำตัวแล้วตัวปีปีที่ลูกน้อยท่านบวชน่ะ
เออ
เขาบวชน่ะ
ครับ
หนึ่งสองก็หนึ่งสองมาตั้งหลายงวดนะ
เออ หนึ่งสองสองหนึ่งออกแล้วออกอีกเนาะแม่เนาะ
ตอนเขาอายุยี่สิบเอ็ด เขาบวช ตอนเขาบวชก็ดีนะแม่ถูก ถูกประจำเลยถ้าไม่สามตัวก็สองตัวได้แล้วนี่ธกสจนได้กู้ใหม่ติดใหม่มาอีก
ครับ อ๋อ ครับ อืม
ถ้าปีเขาบวชก็ถือศีลได้เนาะ
ครับ
คนเขาไปกราบไปไหว้เขาได้บ้านหลังใหญ่เลยนะ
อืม
แล้วก็ไปบวชอยู่แต่ในวัดป่าด้วยไม่ได้อยู่ในวัดเจริญหรอกไม่มีสมาธิที่จะนั่งให้เขาก็ชอบไปบวชในวัดในป่าในภูเขา
อืม อืม ต้องไปบำเพ็ญเพียรตามป่าเนาะแม่เนาะ
ไปบำเพ็ญเพียร
เออ ครับ
อยู่ได้สองพรรษาตอนนั้น
ครับ ครับผม ถ้างั้นสำหรับแนวทางคุณแม่เดี๋ยวเอาไว้โค้งสุดท้ายเรามาสรุปกันใหม่เนาะแม่เนาะ
จ้ะเผื่อจะฝันได้อีกตัว
สำหรับ ชุดต่องวดเอาไว้สองตัวพอเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ไป ยังไงก็ขอขอบคุณแม่พันธุ์มากๆนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นแนวทางของคุณแม่นะครับ ยังไงก็แคปหน้าจอกันไว้ดูได้เลยนะครับ เสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ยังไงก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ